ตั้งแต่มีเครื่องปั่นพกพาชีวิตง่ายขึ้นมาก ปั่นเร็วพลังแรงเนื้อเนียนละเอียดกินสมูทตี้ได้แบบไม่ง้อร้าน เครื่องปั่นพกพาจากแบรนด์ซิมพลัสค่าตัวอยู่ที่ สี่ แบงค์แดงมีทอน ขนาดกำลังดีพกพาง่ายใช้วัสดุ food grade ในกล่องก็จะมีสายชาร์จ Type C หลอดดูดพร้อมแปรงล้าง รับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็มมีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ ความจุมากำลังดีเลย สี่ร้อยมิลลิลิตร พอๆกับการพกน้ำเปล่าขวดเล็ก ให้ใบมีดสแตนเลสมาถึง สิบ ใบ ปั่นหมุนวนได้หลายมุมรสชาติละเมียดละไมมากขึ้น ตัวเล็กแต่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่แค่
ชาร์จ
สอง ชั่วโมงก็เต็มแล้ว พกพาสะดวกไร้สายแล้วก็มีหูจับมาให้ด้วย มิวจะลองมาปั่นสมูทตี้แบบเข้มข้นให้ดูกัน ใช้ผลไม้แช่แข็งแบบนี้เลย หมุนเปิดฝาง่ายๆ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดลงไปบลูเบอรี่แช่แข็ง สตรอเบอรี่ลูกโต ใส่นมลงไปเพิ่มความนวลเนียน จะใส่น้ำเชื่อมหรือไซรัปอื่นก็ได้ตามชอบ ตามด้วยน้ำแข็งก้อนเล็ก ใส่ลงไปแบบนี้เลยไม่ต้องบด ระวังใส่ของไม่ให้เกินขีด max นะ ปิดฝาเอียง สี่สิบห้า องศาไฟสีน้ำเงินจะขึ้น จากนั้นก็กด double click เพื่อเริ่มการใช้งาน ถ้าเผลอคลิกเดียวเครื่องจะปิดนะ ที่มิวชอบเลยคือหลังจากกดเครื่องจะปั่นผลไม้เร็วภายใน สามสิบ วินาที ด้วยความที่ใบมีดเยอะการปั่นก็จะละเอียดพิถีพิถันแล้วก็ไม่ต้องใช้อะไรกรองเลย ถ้าอยู่ข้างนอกปั่นเสร็จก็เสียบหลอดดูดได้เลย แต่ไอเรามันสาย home cafe ก็ต้องตกแต่งใส่แก้วสวยสักหน่อย ใช้เวลาไม่นานก็เรียบร้อยแล้วได้สมูทตี้เนื้อเนียนๆมากินแบบสดชื่น หรือจะใช้งานเครื่องนี้กับอย่างอื่นก็ได้ลองปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดดู ปั่นได้เร็วแรงกว่าสมูทตี้อีก เป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆ ที่ควรจะมีติดบ้าน ใครสนใจมิวทิ้งพิกัดไว้ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย